สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิร์ดสุกุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอน สิบเอ็ดโมงแล้ว ตื่นเช้ามากกับแดดเปรี้ยงป้าง แดดได้ย่ำมื้อเช้านี่ แต่พอสว่างบ่ายมาแต่ละมื้อมืดฝนคล้ายๆคือฝนสิตก แดดแต่ว่าลม หัวลมออกแล้ว น้ำในอัน นาผักบุ้งนี่ก็แห้งแล้วบ่ได้ปล่อยน้ำลงหลายมื้อแล้วฝนบวกกับฝนบ่ตก อืม เกี่ยวข้าวแล้วก็สิรื้อออกเบิดนั่นล่ะ สิได้ปลูกอย่างอื่นเนาะถ้าปล่อยน้ำใส่ก็มันเปลืองน้ำหน้าแล้งอะ เพราะว่าปกติน้ำก็บ่ค่อยพอใช้อยู่แล้ว เพราะว่าปลูกผักหลาย ไก่ ไก่ก็บ่ได้ขัง ปล่อยธรรมชาติ มันบ่ไข่แล้วก็เลยปล่อย เนาะ เหลือไก่บ่กี่โต ว่าอยากซื้อสุดใหม่ลงมาอยู่ เนาะ มันเฒ่าแล้วมันบ่ไข่ นาผักบุ้ง แต่ยอดมันก็ยังพอมีให้เก็บกินอยู่แต่ว่าบ่ได้เก็บขายแล้ว มันก็เริ่มอยากออกดอกเด้ ปล่อยให้น้ำแห้ง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอั่นเกี่ยวข้าวแล้วหรือยังเหลือนาอยู่ อ๋อมีคนเกี่ยวอยู่ยายบุญบ่ อันนี้ข้าวกลางพี่น้องยังบ่ทันได้สุก เนี่ย มันเป็นข้าวหอมอันนี้ข้าวเหนียวหอม เนาะ กลางเว้นน่ะลม ทั้งแดดทั้งลม อันนี้จะเป็นข้าวรุ่นสอง สิได้เกี่ยวสองรอบ แนมลงทงเห็นเกี่ยวเข่าผู้เดียว แล้วก็มัดเข่าผู้เดียว ลมเย็นๆ สะอ่อนเข่าบ่พี่น้องถือว่างามเด้ เข่านาลุงเลิน แต่ว่าเมฆหนามื้อนี้ รอบบ่ายเขาเจ้าน่าจะมีพายุ ลุงเลินมัดข้าว เดี๋ยวช่วงบ่ายเพิ่นกะขนข้าว เมื่อวานกะขนไปส่วนหนึ่งแล้ว เป่งน้ำลงเบิดแล้วพี่น้อง น้ำแห้งเบิดแล้ว ปลาก็สิบ่มีสิทธิ์ลงโตงอีกแล้ว มันเบิดฝน บรรยากาศดีดี ข้าวก็เหลืออยู่ไฮ่เดียวนี่ละ หัดสิแล้วก็บ่แล้ว เมื่อวานนี่ก็รอบเช้าก็บ่มีคนมาซอย เขาเจ้าไปงานแหน่ ไปหันไปนี่แหน่ รอบแลงก็ขนข้าวแล้วก็มีแต่บ่าวหมีกับยายบุญมาเกี่ยวเมื่อวานนี่ได้เครื่องไฮ่ มื้อนี้ก็งานเขาเจ้าไปงานเบิดเนาะ งานในบ้านนี่ล่ะ งานแจกข้าว ยายมานี่ก็ไปงาน นึกว่ายายบุญ เหลือแต่ลูกสาวเพิ่นเกี่ยวผู้เดียว เอาคือมาเกี่ยวข้าวผู้เดียว
เขาไปบ่แล้ว
ยายมาไปงานบ่
เขาบ่ว่างมื้อนี้
บ่มีไผว่าง
ชอบพ่อลูก
พ่อเพิ่นก็พุ่นแหละปู๊นลุงเลินมัดข้าวผู้เดียวอยู่พุ่นล่ะ รอบบ่ายก็สิได้ขนข้าว เหลือสองพ่อลูก พ่อเป็นคนมัด ลูกเป็นคนเกี่ยว เอายายบุญแล้วลุกขึ้นไปเลี้ยงงัวบ่
แม่น แต่ว่าเฮาบ่ฮู้
สงสัยยายบุญแล้วขึ้นไปเลี้ยงงัว เกี่ยวมื้อละครึ่งไฮ่เอา เดี๋ยวมันสิแล้วไว แท้จริงข้าวสุกแล้วก็มีแค่นี้แหละพี่น้องนี่ อันไฮ่เดียวนี่นะ สิบ่ฮอดมื้ออื่นอีกซะบ่ มื้อวานแท้จริงคันแม่นมีคนนั่นพร้อมกันเกี่ยวหลายกันเละเบิดแล้ว พอช่วงบ่ายผัดทั้งไปหาเห็ดทั้งไปงานแหน่ ก็เลยบ่มีคนเกี่ยวอันนี้ มื้อนี้เขาก็ไปงานเบิด มาก็บ่เห็นไผเด้ แม่น้องเหมยพ่อน้องเหมยก็บ่เห็น ก็เลยบ่มีคนเกี่ยว เนี่ย ข้าวสุกเพิ่นก็แถวเดียวนี่ล่ะ ที่เหลือก็เป็นข้าวนี่แหละ รุ่นนี้ รุ่นยังเขียวอยู่ก็สิประมาณเดือนหน้าเนาะ คันมันได้แดดแล้วแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ขึ้นไปจนสุดนี่เขียวเบิด อุ๊ยให้นะกระซุกบ่แม่นบ่ให้ตะกร้าให้นั่น
เออตามันน่ะซุกอยู่
ให้นั่นยังอีกให้หนึ่งแดดแต่รอบเช้านั่นแหละพอรอบบ่ายแต่ละมื้อเพราะว่ามืดฝนเด้เมฆก็ค่อนข้างหนาอยู่เนี่ยเนาะเมฆทางพุ้นมันจะมืดฝนแล้วดีแต่มันล้มพี่น้องก็บ่ฮ้อนดอกแต่ว่าของบ่มีนี่ได้ยินแม่น้องเหมยว่าอาทิตย์นี่ละเนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์ประมาณนี่ละประมาณวันจันทร์อังคารสิได้เกี่ยวเพิ่นว่าก็บ่สุกคักปานใดแต่ว่าสิเกี่ยวมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งบ่มีคนมาซอยจักคนลูกสาวเพิ่นเกี่ยวคนเดียวยายมาก็ไปงานแต่บ่แม่นงานญาติพี่น้องหรอกแต่ว่าถ้าเป็นคนในบ้านแล้วเขาเจ้าก็ไปซอยกันบางทีเขาเจ้าก็หาจั่งซี้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้อนรับแขกยกผ้าขาวล้างถ้วยล้างชามจั่งซี้นะเขาสิบ่ค่อยจ้างกันได้มีแต่อาศัยซอยกันเนาะบ้านเดียวกันก็เหมือนญาติพี่น้องเดียวกันให้นี่บ่มีเกี่ยวกับยายบุญแต่เมื่อวาน
ยังบ่ได้ครึ่ง
อืมหันก็สิแล้วบ่คันมีจักสามสี่คนเกี่ยวก็คือสิแล้วไปแล้วล่ะ
จะฮอดไสวานเนี่ย
ฮอดพุ่นแล้วพุ่น
แคมทุกน้ำบุ
อืม
วัด
บัดสิแล้วบัดแฮงหาคนมาเกี่ยวก็บ่มีแท้จริงก็บ่ได้เหลือหลายน้อยเดียวหนึ่งลุงเลินก็มัดผู้เดียวพอกินข้าวเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายก็สิได้มาขนข้าวเด้แล้วก็สิมัดตะเกียวมื้อก่อนแหละแต่มื้อวานน่ะสิบ่ได้มัดมันก็สิบ่ทันแห้งคักแต่ว่าหน้าฝั่งนั้นน่ะขนเบิดแล้วบ่
ยังเลย
อืม
ยังมีตัวบ่ทันมัดอยู่แรงบ่จักแล้วสิไปมัด
อันนี้ลูกสาวคนโตเพิ่นพี่น้องจ๋าพี่สาวของบ่าวโกะ
ว่าในไฟก็ได้มัดลำบ่ได้ให้หนึ่งบ่แล้วก็พากันแก่แก่กันจนมืด
แต่ว่าเกี่ยวข้าวก็ถือว่าไวอยู่เด้ เนาะบ่ได้ยาก นึกว่ายายบุญ
แล้ว
ยายบุญน่าจะขึ้นไปเลี้ยงวัว
ให้เราพักแน่จังมือ
วันนี้สิมาเกี่ยวเป็นหมู่ เกี่ยวข่อยอยู่ไสล่ะหั่นนี่
เจ้าน้ำบ่ล่ะ
เห็นหมดนะมืดฝนมาอีกแล้ว เออ พอเริ่มเที่ยงเริ่มบ่ายมาแล้วก็มืดฝนมาอีก เขาเจ้าว่ารอบบ่ายเนี่ยฝนสิเข้าเอ่อพายุสิเข้าเด้
เก็บเขาว่าบาด
สิไปไสอีกล่ะ
เก็บเขา
สิฮื้อเข้าเลย
เออจะได้รถหนึ่งซะก่อน
พูน เกี่ยวเข้ากับสิบ่แล้วพี่น้อง ลุงเลินทั้งก็มัดเข้าแล้วแล้วสิพาไปฮื้อบัดนี้ พอมันมืดฝนมาแล้ว บ่เห็นแสงแดดแล้ว โอ้ย เป็นแล้วนี่แต่ละมื้อ พอบ่ายมาแล้วก็มืดฝน บ่ได้มืดซื่อๆเด้ คันหม่องใดมืดแห้งกับฝนตก เพิ่นอยู่กับลูกสาวเพิ่นสองคน ผู้ช่วยหายหมด จักไปทางไหน คุณแม่พี่น้องอันนี้มีแต่ผักกะแยงเด้ อันที่เห็นนี่มีแต่ผักกะแยง เนาะ ผักกะแยงน่ะงามงาม เป็นตาสะออน หลายคนว่า หลายคนอยากได้ อยากได้ก็มาเอาเลยพี่น้องบ่ได้อึดเนาะ อันนี้คือผักกะแยง แต่ว่าไปกินกับตำมักถั่วแล้วแซ่บ จริงๆลองดูที่ใครยังไม่เคยกิน ผักกะแยงมึงนะเป็นปลาอยู่ หอมได้กำลังสิออกดอกนี่กำลังกำลังจะเป็นดอก มืดฝนมาอีกแล้ว มื้อนี้มีแต่ผู้ติดงานติดธุระ ก็เลยบ่มีผู้มาซอยอันให้เดียวก็บ่แล้วจักเทื่อ เดี๋ยวบ่มีก็สิขึ้นคือกันนั่นล่ะ มันบ่มีคนเกี่ยว มันให้นี่พัดบ่ค่อยงามเด้ แต่ว่าเขาน่ะพัดงามเด้ มันสูงกว่าเขาอันนี้ คันสีทาคนรอบบ่ายพัดย่านฝนตก แต่ว่ามื้อนี้มืดแฮงกว่ามื้อวานเด้พุ่น ให้บัดช่วงมีหญ้าหลายเนี่ย อันให้นี่ก็มื้อแลงบ่ได้จังสิแล้ว มีคนเกี่ยวซอย ยำมาโฮมพี่ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี สิแดดกับบ่แดดดอกเด้อเขามืดมืดฝนมา แดดก็บ่ปานใด เมฆหนาหนาพี่น้องพุ่น เนาะ มันตั้งเข้าฝนอยู่เด้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดอยู่ พากันขนเข่าสองพ่อลูกเพิ่น ย่านแต่ฝนตก เขาเจ้าก็พากันขนเข่าแซวๆอยู่พุ่น เนาะ